เอ๊ะดูดี เอ๊ะเก่งจังเลยทำเข้าเร็ว เดี๋ยวอาอัดคลิปไว้ให้ เออ เอาเร็วเร็วเร็ว อุ้ยปลาได้ยัง เขาจะแบบกรีดกราร์ดตอนแรกที่แบบปลา เอ้ย ให้อาหารปลาน้องโลดน้องโลดเร็วเร็วเร็ว
ทำให้พ่อไม่อยากทำงานต่อแล้วอยากมา โอ้ยเปียก เปียก โอ้ยเปียก โอ้ย
เจ้าโลดน้อย
หนีเลยรอดหนี
เร็วไปให้ทางนู้นบ้างแล้วปลาเปลี่ยนที่โอ้โหปลาโลดมันฉลาดเว้ย
หลอกล่อปลาอีกแล้ว
หาล่อปลาที่ใหม่ เออมายังมายัง มายังมาปลามายัง
โอ้ยดีดีมาให้ทางนี้ปลาตัวน้อย
ปลาก็ตามมา เอ
เอาไม่น้อยแล้วมาแล้ว
อเก่งเก่งเก่ง <laughs>
โอ้
ไม่เห็นหน้าหลานเลย
ยสนุก โอ้ยสนุก
อ่ะไหนทำไง อืม
ดีดดีดปลาดีด
ไป